しみに閉ざされて泣くだけの君じゃない。熱い胸きっと未来を。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับ คลิปนี้นะฮะรีวิวไปเรื่อยเราจะมารีวิวของจากตู้คีบโทเรบะกันนะฮะซึ่งของในกล่องนี้ก็จะเป็นชิ้นที่ 38 และ 39 นั่นเองนะฮะมี 2 ชิ้นด้วยกันนะฮะในกล่องนี้นะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่า 2 ชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นอะไรนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูสภาพกล่องกันก่อนดีกว่านะฮะซึ่งสภาพกล่องนี้เนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวเชียวนะฮะมีบุบๆย่นๆตรงด้านนี้นิดหน่อยนะฮะแล้วก็ตรงมุมกล่องเล็กน้อยนะฮะแล้วก็มีรอยเหมือนรอยเจาะตรวจด้วยนะฮะตรงนี้นะแต่โดยรวมเนี่ยถือว่ากล่องเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะฮะสมบูรณ์กว่ากล่องที่แล้วอีกนะซึ่งน้ำหนักของกล่องเนี่ยก็หนักอยู่ระดับหนึ่งเลยนะฮะจะไม่ให้หนักได้ไงมันมีอยู่2กล่องในกล่องนี้นะฮะ มาดูกันว่าของข้างในนี้จะเป็นตัวอะไรนะฮะคัตเตอร์ก็ไม่ค่อยคมนะตัดไม่ค่อยเข้าเลยนะ ชืบ เรียบร้อยมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า2ชิ้นนี้จะเป็นอะไรนะฮะ ซึ่งชิ้นที่ 38 นะฮะก็คือ ทาดาชิ้นนี้เลยนะฮะชิ้นที่ 38 นั่นเองนะฮะ และชิ้นที่ 39 ก็คือ ทาดานี่เลยนะ อุ้ยขนาดกล่องพอดีเลยอ่ะคือผมคิดว่าไอ้กล่องนี้เนี่ยมันจะเล็กกว่าไอ้กล่องนี้นะผมนึกว่าไอ้กล่องนี้จะเป็นกล่องแบบใหญ่กว่านิดนึงคือแบบสูงกว่าอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าดูดิความสูงเท่ากันเลยอ่ะ ผมนึกว่ากล่องนี้จะเตี้ยกว่าซะอีกนะ โอเคฮะก็หมดแล้วนะฮะในกล่องก็มีอยู่2ชิ้นนี้นะฮะชิ้นที่38กับ39นั่นเองนะฮะชิ้นที่38ก็คือชิ้นนี้เลยนะฮะส่วน39ก็เป็นชิ้นนี้นะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะรีวิวชิ้นที่38กันก่อนนะก็คือชิ้นนี้ส่วน39นะฮะเก็บไว้ก่อนในคลิปต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันนะ โอเคฮะก่อนอื่นนะฮะเราไปชมภาพบรรยากาศตอนที่ผมคีบจากกล่องนี้ได้กันก่อนดีกว่านะฮะไปเลย โอเคฮะนั่นก็คือภาพบรรยากาศที่ผมคีบจากกล่องนี้ได้นั่นเองนะฮะซึ่งตัวละครตัวนี้นะฮะก็จะเป็นตัวละครจากเกม Princess Connect Re: Dive นะฮะก็ไม่แน่ใจว่ามันมีพื้นฐานมาจากเกมหรือว่าอนิเมะนะคือเกมเนี่ยมันมีอยู่แล้วแหละเพราะว่าผมก็เคยเล่นนะฮะแต่ว่าอนิเมะเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมเคยเห็นหรือเปล่านะว่ามีไหมนะแต่มันคุ้นๆเหมือนจะมี หรือเปล่านะนี่ผมไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าเกมเนี่ยมีแน่นอนนะฮะเพราะว่าผมเคยเล่นนะฮะโอเคเรามาดูรอบๆกล่องก่อนดีกว่านะฮะหน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะเป็นรูปของตัว figure นะฮะแล้วก็มีโลโก้ของเกมนี้นะฮะ Princess Connect Re: Dive นะโอเคด้านข้างฝั่งนี้ก็จะเป็นภาพใบหน้าแบบซูมเข้ามาใกล้ๆนะฮะนี่เห็นหน้าแบบชัดเจนเลยนะฮะเป็นภาพแบบประมาณครึ่งตัวนะ ด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะฮะส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกันเลยนะฮะสองฝั่งลายเดียวกันเลยนะ ด้านบนด้านล่างก็จะเป็นโลโก้ของเกมนะฮะ Princess Connect Re: Dive นะฮะโอเคเรามาแกะกล่องดูข้างในกันดีกว่านะฮะ ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงนะ มาเรามาดูข้างในกัน ถ้าตามนะฮะก็ โล่งครึ่งหนึ่งเหมือนทุกๆกล่องนะฮะ มี figure ใส่อยู่ครึ่งกล่องอีกครึ่งหนึ่งโล่งนะ เหมือนกันแหละเหมือนกันทุกๆกล่องเลยนะ โอเคแพ็กเกจด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะห่อมาด้วย bubble กันกระแทกนะนี่ข้างในจากที่ดูเนี่ยก็จะมีทั้งหมด2ชิ้นด้วยกันนะ เดี๋ยวขอไปแกะตัว กันกระแทกออกก่อนนะฮะโอเคฮะแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะมีทั้งหมด2ชิ้นด้วยกันนะฮะในกล่องนี้ชิ้นแรกก็จะเป็นฐานนะฮะเป็นฐานวงกลมสีขาวไม่มีลวดลายอะไรนะฮะมีรูเสียบขาอยู่2รูตรงนี้นะฮะเป็นรูใหญ่กับรูเล็กนะ ชิ้นต่อมาก็เป็นตัว figure นะฮะก็จะมีตัวถุงพลาสติกหุ้มตรงนี้มาอีกทีหนึ่งนะฮะถอดมันออกเลยนะ นี่ตัว figure ก็จะเป็นตัวประมาณนี้นะฮะตัวไม่ใหญ่ไม่สูงมากนะฮะเป็นตัวไซส์ประมาณ 17-18 เซนนะฮะก็เป็นตัวละครน้องแคลนะฮะที่หลายๆคนเรียกกันนะฮะก็เป็นตัวละครหูแมวอย่างนี้นะฮะซึ่งผมก็ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรลึกซึ้งมากมายนะฮะถึงผมจะบอกว่าเคยเล่นเกมก็ตามแต่ก็เคยเล่นแค่แป๊บเดียวนะฮะแล้วก็ลบทิ้งนะฮะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะฮะ โอเคเรามาประกอบใส่ฐานกันดีกว่านะฮะก็เอาเสียบไปเลยนะให้ตรงรูตรงล็อกของมันนะมันจะมีรูเล็กกับรูใหญ่นะ ป๊าบนี่ พอเสียบเข้าไปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ เห็นไหมเอ่ย นี่เดี๋ยวมาวัดส่วนสูงกันดีกว่านะ ดูจากขนาดตัวก็น่าจะสูงประมาณ 17-18 เซนนั่นแหละนะ โอเคความสูงรวมฐานนะฮะก็นั่นแหละฮะ18 เซนนะฮะอย่างที่คาดเอาไว้ก็ไม่ค่อยใหญ่มากนะฮะ18 เซนตัวไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ มาเรามาดู detail รายละเอียดกันใกล้ๆดีกว่านะฮะ เริ่มจากอะไรดีนะ เริ่มจากสีทองตรงนี้ก่อนดีกว่านะฮะมันจะมีสีทองอยู่หลายจุดเลยนะฮะทั้งตรง รองเท้านี่นะฮะสีทองตรงรองเท้า แล้วก็ เส้นสีทองทองบริเวณเสื้อเนี่ยเห็นไหมจะมีเส้นทองทองอยู่ แล้วก็สีทองตรงนี้ สีทองตรงสายเสื้อนี้นะ สีทองตรงกำไลสีทองตรงบราเขาเนี่ยนะฮะมันจะมีสีทองอยู่ซึ่ง สีทองแต่ละจุดเนี่ยมันจะเป็นทองคนละแบบกันนะฮะบางจุดเนี่ยมันจะเป็นสีทองที่มีความวิบวับมีความเงาเงานะฮะสะท้อนแสงอะไรประมาณนั้นนะฮะเวลาเราแบบเล่นกับแสงนะฮะแต่ว่าสีทองบางจุดอย่างเช่นตรงบราตรงสร้อยข้อมือตรงนี้นะมันจะเป็นสีทองออกด้านๆนิดหน่อยนะฮะจะไม่ค่อยสะท้อนแสงหรือว่ามีความวิบวับอะไรมากมายนักนะฮะแว่นตาตอนแรกผมมองผมนึกว่ามันจะเป็น part ใสอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าจากที่ดูๆเนี่ยมันไม่น่าจะใช่ part ใสแล้วมันน่าจะเป็น แบบลงสีทึบไปเลยนะฮะเป็นตัวทึบไปเลยนะไม่ใช่ part ใสเหมือนของตัวอะไรนะตัวเฟสตัวเฟส ชิ้นที่30นะฮะที่เคยรีวิวไปอันนั้นอาจจะเป็น part แบบใสนะฮะแต่นี้จะเป็นแบบทึบเลยนะฮะไม่ใสนะฮะส่วนตรงอื่นเนี่ยเรื่องของตำหนิอะไรต่างๆเนี่ยจากที่ผม ดูเนี่ย ก็มีบ้างนิดหน่อยนะฮะจะเป็นร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ว่าตำหนิใหญ่ๆเนี่ยยังไม่เห็นเลยนะฮะซึ่งจุดแรกนะฮะของตำหนิก็คือตรงไหล่ ตรงนี้เลยนะฮะ มันจะมีรอยจุดสีดำๆอยู่1จุดนะฮะเป็นรอยเปื้อนนั่นเองนะ ก็ไม่ใช่จุดใหญ่โตอะไรนะแล้วก็ตรงขานี่ก็มีรอยสีดำเหมือนกันนิดหน่อยจางๆนะ ส่วนตรงขาตรงนี้ ที่ขาเนี่ยมันจะมีไอตัวสีออก น้ำดำน้ำเงินน้ำเงินตรงนี้อยู่ใช่ไหม รอยประกบนะฮะรอยประกบหรือข้อต่อมันเนี่ยมันจะไม่ค่อยแนบสนิทกันเท่าไหร่นะมันจะมีแบบเห็นร่องมันอยู่นิดๆนะฮะ แต่ว่ามันก็เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะก็สามารถมองข้ามไปได้นะถ้าเกิดแบบไม่สังเกตดีก็อาจจะไม่เห็นหรอกนะ แล้วก็บริเวณเส้นผมด้านหลังตรงนี้นะฮะ มันจะมีแบบเป็นเส้นๆเหมือนรอยแตกอยู่นะฮะ คือมันจะไม่เรียบฝั่งนี้มันจะเรียบเห็นไหมมันจะแบบเรียบเป็นเส้นเลยแต่นี้มันจะมีเหมือนรอยเส้นแตกออกมานิดหน่อยนะฮะเป็น ไม่ใหญ่โตอะไรมากหรอกนะเป็นรอยแบบเล็กๆน้อยๆนะฮะส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เลยจะเป็นรอยเล็กๆน้อยๆที่แบบ ไม่ได้ใหญ่โตหรือว่าส่งผลอะไรมากมายนักนะฮะ โดยรวมก็ถือว่าสวยงามดีนะฮะตำหนิก็น้อยนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นรอยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะ โอเคฮะถ้าเกิดต้องให้คะแนนตัวนี้นะฮะผมขอให้ไปที่9เต็ม10ก็แล้วกันนะฮะ ที่หักไป1คะแนนนะก็มาจากร่องรอยของรอยสีเปื้อนนะฮะเล็กๆน้อยๆตามจุดต่างๆบนตัว figure นะฮะก็จะมีทั้งรอยจุดสีดำๆนะฮะรอยคราบดำคราบเปื้อนนะฮะแล้วก็รอยตรงเส้นผมนั่นเองนะซึ่งแต่ละจุดเนี่ยมันเป็นร่องรอยเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้เด่นชัดหรือว่าใหญ่โตอะไรมากมายนักนะฮะก็เลยหักไปแค่1คะแนนก็พอนะฮะแต่ว่าภาพรวมนะฮะภาพรวมทั้งหมดเนี่ยตัวนี้เนี่ยถือว่าสวยงามเลยนะฮะสวยงามแล้วก็น่ารักดีนะฮะสีทองบนตัวเนี่ยทั้งตรงรองเท้าตรงเสื้อหรือตรงกำไลเนี่ยก็ลงสีมาได้สวยงามดีนะฮะมีทั้งทองที่มีความวิบวับความมันเงาแล้วก็ทองออกแบบด้านๆนิดๆนะฮะส่วนตัวแว่นเนี่ยเอาจริงๆตัวแว่นผมก็รู้สึกขัดใจอยู่นิดหน่อยนะฮะผมอยากให้มันเป็น part ใส เหมือนเลนส์แว่นจริงๆอย่างนั้นมากกว่านะฮะไม่ค่อยชอบแบบลงสีทึบมาอย่างนี้เท่าไหร่นะฮะถ้าเป็น part ใสเหมือนตัวเฟสชิ้นที่30เนี่ยจะดีมากเลยนะฮะเพราะว่ามันจะให้อารมณ์เหมือนกับเลนส์แว่นมากกว่านะแต่ว่าโดยรวมก็อย่างที่บอกไปสวยแล้วก็น่ารักดีนะฮะสำหรับตัวนี้เอาไป9เต็ม10คะแนนนะฮะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาติชมกันได้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ โอเคฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ